เรื่องผีผี เรื่องป่าผีเฮี้ยน ประพันธ์โดย พูดเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPongThai โปรดกดติดตาม ซับสไครบ์ หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดเรื่องต่อไป ขอบคุณค่ะ ทันทีที่เหยียบย่างเข้ามาในป่าแห่งนั้น ทองมีความรู้สึกว่ามีไอแห่งความเย็น ครอบคลุมอยู่ทุกอนูพื้นที่ไม่เพียงแต่ความเย็นเท่านั้นที่ทำให้ใจเขาสั่น ความมืดสนิทราวกับไปอยู่ในถ้ำ เขาแทบจะขาดใจตายด้วยความกลัว สายลมเย็นที่พัดกรรโชกอย่างรุนแรงนั้น หอบเอาฝุ่นฝอยที่อยู่ในบริเวณนั้นขึ้นไปข้างบน กระทั่งหมุนเป็นวงกลมอยู่เบื้องหน้า เป็นสิ่งที่ชวนหวาดผวาที่สุด เราไม่น่าผ่านมาในสถานที่แห่งนี้เลยถ้าไม่มาธุระให้พ่อ จ้างให้ก็ไม่มาหรอก คุณพระคุณเจ้าช่วยข้าด้วยเถิด ทองรู้ดีว่าสิ่งเดียวที่ช่วยลดความกลัวให้เจือจางลงได้ก็คือ ขอร้องให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครอง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาสร้างความหวาดผวาให้อย่างที่สุด <laughs> ไม่มีใครช่วยเองได้หรอก ใคร เสียงใคร ออกมานะ อย่ามาแกล้งกัน ข้า ข้าไม่ชอบชายหนุ่มส่งเสียงร้องด้วยความตกใจต่อเสียงแหบพร่าและยาวยาน ซึ่งสอดแทรกเข้ามาในยามวิกาล ผสานกับความเย็นของมวลอากาศ เรียกขนและผมให้ลุกขึ้นมาโดยพร้อมเพรียงกัน เจ้าจะได้เห็นข้าเดี๋ยวนี้แหละ เสียงกรีดดังวีดตามมาเมื่อเจ้าคนในความมืดพูดจบลงแล้ว ทองยืนนิ่งจนตัวสั่น แทบขยับร่างไม่ได้ รู้แต่เพียงว่าเขากลัวมากหัวใจแทบจะหลุดออกมานอกอก เสียงอะไร ทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้นะ เพียงแค่คิดเท่านั้น ชายหนุ่มสะดุ้งเฮือกสุดตัว ต่อสิ่งที่หล่นตุ๊บลงมาตรงหน้า แม้นว่ามืดจนมองแทบไม่เห็นอะไร ทว่าเขากลับเห็นสิ่งนั้นอย่างถนัดชัดเจน ดวงตาทั้งคู่เบิกกว้าง จนแทบจะถลนออกมานอกเบ้า เพราะเจ้าสิ่งนั้นก็คือ เฮ้ย หัวกะโหลกผีนี่นา ช่วยด้วย ช่วยด้วยทองสะดุ้งสุดตัวหวีดร้องออกมาด้วยความตกใจสุดขีด และไม่รอช้าที่จะวิ่งออกไปจากที่แห่งนั้น แต่ไม่ว่าจะก้าวขาเร็วสักแค่ไหน มันกลับวิ่งย่ำอยู่ที่เดิม ทำไม ทำไมเราวิ่งไม่ได้ ช่วยด้วย ผี ผีหลอก <laughs> อยากเจอข้านักไม่ใช่หรือ ในเมื่อเจอแล้วจะวิ่งหนีทำไมเล่า มาสิ มาอยู่เป็นเพื่อนกัน ป่าแห่งนี้กว้างพอที่จะฝังร่างของเจ้า ไม่ อย่า อย่านะ ชายหนุ่มตะโกนสุดเสียงด้วยความหวาดกลัวสุดขีด เมื่อเห็นหัวกะโหลกผีดวงตากวงโบลอยขึ้นจากพื้น แล้วมาหยุดอยู่ตรงหน้าและเหนือศีรษะเขา มันอ้าปากพงาบพงาบ แล้วส่งเสียงหัวเราะชอบใจ เสียงนั้นเสียดแทงเข้าไปในความรู้สึก เขายอมรับว่ากลัวอย่างที่สุด และรู้ในวินาทีนั้นว่าผีร้ายคงไม่ปล่อยให้เขาหลุดออกไปจากป่าแห่งนี้ อย่า อย่าทำข้าเลยนะ <laughs> กลัวตายเหมือนกันหรือ เมื่อครู่เจ้าอยากเห็นข้า เรียกให้ข้าออกมาทำไม ข้า ข้าขอโทษ ข้าไม่ได้ตั้งใจ อภัยให้ข้าด้วยเถิด ถ้าหากว่าทำอะไรให้ท่านขัดเคืองใจ อย่า อย่าทำข้าเลย ปล่อยไปเถิดนะ ในเมื่อเจ้ามีความอ่อนน้อมถ่อมตน ข้าก็จะไว้ชีวิตเจ้า ใช่ไหม แต่เจ้าลบหลู่ข้าเกินไป ไม่มีใครเคยทำอย่างนี้กับข้าผู้เป็นเจ้าป่าแห่งนี้ ฮึม เออ จะให้ข้าทำอย่างไรเล่า ถึงจะลบล้างความผิดในครั้งนี้ เจ้าจะต้องจัดเครื่องเซ่นไหว้มาให้แก่ข้าชุดใหญ่นะ และห้ามเข้ามาในป่าแห่งนี้อีก ข้าไม่ต้องการให้ใครมารบกวนการนอนอันแสนสงบของข้า เข้าใจไหม ได้ พรุ่งนี้ข้าจะเอาเครื่องเซ่นไหว้มาเซ่นท่าน วางของเซ่นไหว้เอาไว้ แล้วเจ้ารีบวิ่งหนี ห้ามหันกลับมามองเด็ดขาด ข้าจะทำตามที่ท่านต้องการทุกอย่างเลยครับ ในที่สุดทองก้มกราบด้วยความดีใจ เมื่อรู้ว่าเจ้าผีหัวกะโหลกให้อภัยเขา ทันทีที่เงยหน้าขึ้น กลับไม่เห็นเจ้าผีร้าย มันอันตรธานหายไป ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลมและความบ้าคลั่งของมวลอากาศ ก็มลายหายไปด้วยเช่นกัน มันหายไปไหนหมด แล้วที่อากาศเย็นเมื่อครู่ล่ะ มันกลับคืนสู่ปกติแล้วหรือ ไม่น่าเชื่อเลย แต่เราก็คงอยู่ที่นี่ไม่ได้อีกแล้ว มันคือป่าผีชัดๆ ความกลัวที่เกิดขึ้น ทองวิ่งสุดฝีเหยียด ปากก็ตะเบงร้องดังๆ อย่างไม่อาจจะกักเก็บความสยดสยองเอาไว้ได้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ผีหลอก ทุกคนในหมู่บ้านต่างพากันขนลุกขนชัน เมื่อทองเล่าถึงความน่ากลัวของผีที่หลอกอยู่ในป่า ซึ่งห่างจากหลังหมู่บ้านไปเกือบสามกิโลเมตร ป่าแห่งนั้นมีอาถรรพ์ ใครก็ตามที่ผ่านเข้าไป ก็จะถูกผีร้ายหลอกหลอน และบัดนี้ไม่มีใครกล้าผ่าน หรือแม้แต่เดินเฉียดก็เกิดอาการขยาด ในที่สุดก็ปล่อยให้อยู่ในป่ารกร้างเช่นเดิม ป่าแห่งนั้นมันเต็มไปด้วยผีร้ายที่น่ากลัว ใช่ ในเวลากลางคืนไม่มีใครกล้าผ่านเข้าไปในป่าแห่งนั้นหรอกวะ แม้แต่กลางวันก็ไม่กล้าเฉียด ข้าเคยเลียบๆเข้าไปตรงชายป่า แค่เพียงก้าวขาเข้าไปเท่านั้น ก็ต้องชักออกมา เสียงใครก็ไม่รู้ คำรามฮือฮือ จะว่าหมาก็ไม่ใช่ เสือก็ไม่เชิง เหมือนคนมากกว่า แต่มันเย็นจับไขสันหลังเชียวแล้วเว้ย ชายวัยกลางคน ร่างผอมเกร็ง ใบหน้าเสี้ยม ฟันข้างหน้าหักหลอ ได้เอ่ยขึ้นด้วยเสียงสั่นๆ เพราะเคยผจญกับความน่ากลัวของป่าแห่งนั้นมาแล้ว เขาเรียกว่าป่าผี ทุกคนต่างสรุปเป็นเสียงเดียวกัน ซึ่งก็สร้างความหวาดกลัวให้แก่ทองจนหนาวสั่นไปทั้งตัว แข้งขาอ่อนแรง แล้วทรุดลงไปนั่งกับพื้นที่เต็มไปด้วยกรวดทรายอันสกปรก ลุงทันผู้เป็นพ่อส่งมือให้ แล้วก็ดึงร่างเขาให้ลุกขึ้นมายืนเคียงข้างกัน เราไปเตรียมเครื่องเซ่นไหว้กันเถอะ ถ้าหากช้ากว่านี้ ไอ้ผีร้ายมันอาจจะโกรธและทำให้ลูกมีอันเป็นไปได้นะ ครับพ่อ ผมกลัวจริงๆ ไม่เป็นไร ในเมื่อเราไม่เบียดเบียนเขา คงไม่เป็นอะไรหรอก คุณพระคุณเจ้าย่อมคุ้มครองเองอยู่แล้ว เราต้องรีบจัดการทำให้เร็วที่สุด ก่อนตะวันจะตกดิน ถ้าหากว่ามันเฮี้ยนขึ้นมา นอกจากจะไม่รับเครื่องเซ่นไหว้แล้ว อาจจะทำร้ายเจ้าก็ได้นะ คำเตือนของบิดาช่วยกระตุ้นทองให้รีบไปจัดการเครื่องเซ่นไหว้ เพื่อเป็นการขอขมาลาโทษ แก่ผีเจ้าป่า กระทั่งเวลาสี่โมงกว่าๆ ทอง พ่อ และเพื่อนบ้านจำนวนหนึ่ง พากันไปขนเครื่องเซ่นไหว้ มาที่ป่า แล้วปูเสื่อลงไป จากนั้นวางของทั้งหมด ซึ่งประกอบด้วยหัวหมูต้ม ไก่ต้ม ผลไม้ ขนม ข้าวสวย พร้อมกับจุดธูปหนึ่งดอก ทองกล่าวขอขมาลาโทษ ด้วยเสียงค่อนข้างสั่น แต่บังคับให้เป็นปกติ ข้า นายทอง เมื่อคืนวานบังอาจล่วงล้ำเข้ามาในสถานที่หวงห้ามของท่านเจ้าป่า โดยพลการและพูดไม่ดี บัดนี้ข้ารู้แล้วว่าเป็นสิ่งที่ไม่สมควร จึงขอนำเครื่องเซ่นไหว้มาให้แก่ท่าน กรุณายกโทษให้แก่ข้าด้วยเถิดนะ เมื่อทองกล่าวขอขมาลาโทษเสร็จแล้ว ชายหนุ่มปักธูปแล้วก้มกราบ เมื่อเงยหน้าขึ้นมาก็รับรู้ว่ามีลมพัดแรง จนเกิดฝุ่นปลิวฟุ้ง เขาไม่รอช้าที่จะวิ่งออกไปจากที่นั่นโดยมีพ่อและเพื่อนบ้านซึ่งวิ่งตามกันไปเป็นพรวน ไม่มีใครหันกลับมามองแม้แต่คนเดียวเมื่อทุกคนออกจากป่าไปหมดแล้วลมที่พัดเมื่อครู่สงบลงพร้อมกับชายฉกรรจ์หน้าตาดุดันน่ากลัวมีทั้งหมดห้าคนก้าวออกมาจากหลังต้นไม้ใหญ่พากันมองดูเครื่องเซ่นด้วยความพึงพอใจและส่งเสียงหัวเราะออกมาดังๆ <laughs> แค่ลมพัดนิดเดียวทำเป็นขี้ขลาดตาขาววิ่งหางจุกตูดไปแล้วเฮ้ยเราช่วยกันเก็บของพวกนี้เข้าไปกินให้เกลี้ยงเลยนะพรุ่งนี้จะได้มีแรงตัดต้นไม้เสี่ยเขาเร่งให้เราแปรรูปเยอะๆออเดอร์เพียบทำกันทั้งปีก็ไม่หมดหรอกวะเราจะกินให้เต็มที่เลยของอร่อยทั้งนั้นไอ้คนชื่อทองหน้าตามันก็ฉลาดดีอยู่หรอกนะทำไมมันถึงโง่นักก็ไม่รู้จริงไหมวะถ้าไม่มีคนโง่อย่างมันพวกเราก็ไม่ได้กินหัวหมูไก่ต้มสิวะเร็วๆเอาเข้าไปกินข้างในถ้าหากว่าสวาปามกันตรงนี้ชาวบ้านมาเห็นความลับของเราก็แตกกันพอดีจอยซึ่งเป็นหัวหน้าสั่งลูกน้องด้วยเสียงเหี้ยมๆส่วนตัวมันสะพายย่ามซึ่งบรรจุหัวกะโหลกเอาไว้บนบ่าฝ่ามือของมันรูปคลำไปมาทั้งนี้และทั้งนั้นข้าก็ต้องขอบใจเจ้ากะโหลกผีหัวนี้มันทำให้คนกลัวและไม่กล้าเข้ามาในป่าคิดว่ามีผีจริงๆเราก็เลยตัดไม้ได้สบายใจเฉิบพี่ก็ต้องขอบคุณพวกเราด้วยนะที่ช่วยกันสร้างสรรค์สถานการณ์ให้น่ากลัวเอาพัดลมตัวใหญ่ทำให้เกิดลมฝุ่นฟุ้งทำเสียงยานเหมือนผีพวกขี้ขลาดตาขาวเจอเข้าไปเป็นต้องเพนหรือไม่ก็จับไข้หัวโกรนทุกรายที่ถูกหลอกก็ต้องเอาของอร่อยๆมาให้เรากินจนพุงกางอีกตามเคยจากนั้นพวกมันพากันหัวเราะประสานเสียงกันด้วยความชอบใจและเอาข้าวของซึ่งเป็นเครื่องเซ่นไหว้ไปจนหมดสิ้นจากนั้นก็ตั้งวงดื่มกินอย่างมีความสุขเมื่อเหล้าเข้าปากจากคนที่พูดกันธรรมดาก็เริ่มเปลี่ยนไปกลายเป็นรุนแรงหยาบคายและเสียงดังยิ่งกว่าเดิมพี่จ้อยรู้หรือเปล่าว่าทุกวันนี้พวกผมทำงานหนักมากแต่พี่เอาแต่เดินไปเดินมาไม่ช่วยหยิบจับอะไรเลยเออแล้วมีอะไรไหมล่ะในเมื่อข้าเป็นหัวหน้าพวกเองไม่จำเป็นต้องทำอะไรพวกเองมีหน้าที่ทำงานก็ทำไปสิวะอย่าเถียงเราอยู่ในป่าแห่งนี้ทั้งปีทั้งชาติไม่ได้ออกไปเห็นเดือนเห็นตะวันแทนที่พี่จะช่วยผ่อนแรงพวกเราบ้างกลับเอาเปรียบทันทีที่พูดจบจ้อยลุกขึ้นยืนจังก้าทั้งที่ในมือยังถือเครื่องดื่มพร้อมกับสาดใส่หน้าคนช่างกันแนะกันแหนอย่างรวดเร็วโอ้ยพี่สาดใส่หน้าผมทำไม สั่งสอนให้รู้สำนึกไงที่เองพูดมานั้นมันผิดลามปามคนที่เป็นหัวหน้าคอยคุมพวกเองมันจะมากไปแล้วนะพี่จ้อยเราก็คนนะแต่ให้ทำงานหนักเหมือนวัวเหมือนควายอย่างนี้ได้เงินค่าจ้างแค่นิดเดียวเท่านั้นไอ้คนตัวใหญ่ผิวดำเกิดอาการเดือดพล่านขึ้นมาทันที เมื่อเห็นเพื่อนถูกจ้อยทำร้ายราวกับไม่ใช่คนจ้อยหันไปมองและส่งเสียงหัวเราะชอบใจและไม่ใส่ใจแต่อย่างใด <laughs> ในเมื่อพวกเองถูกจ้างมาทำตรงนี้ก็ต้องทำให้ดีที่สุดสิวะห้ามบ่นเด็ดขาดแต่การสร้างเรื่องหลอกหลอนคนว่าในป่าแห่งนี้มีผีมันไม่อยู่ในสัญญาว่าจ้างนี่หว่าแค่ลักลอบเข้ามาตัดต้นไม้มันก็ผิดมากพอแล้วถ้าตำรวจมาจับเราก็คงเข้าตารางกันหมดถ้าไม่พอใจก็ไปเลยนายมีเงินตั้งเยอะจ้างใครก็ได้จ้อยออกปากไล่อย่างไม่ใส่ใจแล้วเดินหนีไปแต่ลูกน้องทั้งสี่มองหน้ากันและพร้อมใจกันลุกขึ้นจากนั้นก็พุ่งเข้าหาจ้อยประเคนทั้งหมัดและเข่าใส่อย่างไม่ยั้งจ้อยร้องด้วยความเจ็บปวดและทรุดร่างลงไปนอนที่พื้นทันทีโอ้ยพวกเอ็งจะทำข้าทำไมสั่งสอนให้รู้ไงว่าการกดขี่ข่มเหงผู้อื่นนั้นมันจะต้องได้รับผลเช่นไรถ้าอย่างนั้นอย่าอยู่เลยอย่าเจ้าคนหนึ่งเงื้ออาวุธที่แหลมคมขาวขึ้นมาทำท่าจะจัดการที่อกของจ้อยแต่จ้อยเบี่ยงหลบแล้วใช้ความเร็วเอาปืนออกมาสาดใส่คนพวกนั้นแม่นเหมือนจับวางลูกกระสุนเจาะเข้าจุดสำคัญเต็มที่หน้าเหลี่ยมผงะหงายและมีเลือดออกมาเพื่อนทั้งสามของมันร้องด้วยความโกรธและตรงเข้ามาทำร้ายจ้อยอย่างไม่ยั้งทุกอย่างใช้เป็นอาวุธไม่ว่าหินหรือไม้ต่างประเคนใส่ร่างของจ้อยจนแน่นิ่งพวกคนทั้งสามยืนมองหน้ากันด้วยความสะใจไปพวกเรากลับอย่าอยู่เลยใช่ข้าก็คิดถึงบ้านจะแย่อยู่แล้วจากนั้นเจ้าคนทั้งสามพากันเดินออกจากป่าที่เต็มไปด้วยกลิ่นคาวคะคุ้งทว่าเสียงอาวุธแผดกัมปนาทดังขึ้นทั้งสามคนต่างล้มคว่ำแล้วก็สิ้นใจทันทีจ้อยนั่นเองที่เหนี่ยวไกจัดการกับพวกมันก่อนลมหายใจของเขาเฮือกสุดท้ายจะปลิดปลิวออกจากร่างท่ามกลางความมืดสนิทคนทั้งห้าได้เสียชีวิตลงและเสียงหัวเราะเย็นยะเยือกดังขึ้นกะโหลกผีค่อยๆลอยออกมาจากย่ามแล้วตั้งอยู่บนตอไม้ที่ลำต้นถูกตัดโค่นลงมา <laughs> พวกลักลอบตัดต้นไม้จะต้องได้รับผลกรรมอย่างนี้ในเมื่อเองอยากเป็นผีนักข้าก็ให้เป็นสมใจ <laughs> กะโหลกผีหัวเราะด้วยเสียงเย็นอีกครั้ง ก่อนจะลอยหายเข้าไปในป่าอันรกครึ้ม และทิ้งร่างอันไร้วิญญาณของคนทั้งห้าให้กลายเป็นผีไม่มีญาติ จากนั้นเป็นต้นมาทุกค่ำคืน ชาวบ้านที่เดินเฉียดเข้าไปใกล้ๆกับป่าแห่งนี้ ก็จะได้ยินเสียงผู้ชายหลายคนพูดคุยกัน และเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด คนที่ได้ยินต่างวิ่งหนีด้วยความกลัว และเอาไปเล่าต่อๆกันว่ามีผีที่ป่าแห่งนี้ สถานที่แห่งนั้นจึงกลายเป็นป่าผีเฮี้ยนที่ไม่มีใครกล้าย่างก้าวเข้าไปอีกเลย